เราจะมาเล่นเสี่ยงทายเลขนำโชคนะคะ หรือว่า lucky number ของคุณดีกว่าแม่หมอจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบ คุณเลือกใบใดใบหนึ่ง หรือบางคนอาจจะเลือกแล้วแต่ค่ะ อืม แล้วก็ลองฟังความหมายดู ลองฟังตัวเลขนั้นดูว่ามันจริงหรือเปล่า ขอให้ใช้วิจารณญาณนะ แม่หมอสุ่มจับใบมาแล้วสามใบนะคะ อธิษฐานจิตแล้วคุณเลือก อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ใบนี้ฝั่งนี้คืออันที่หนึ่ง ตรงกลางคืออันที่สอง และท้ายสุดคืออันที่สาม หนึ่ง สอง สาม หายใจลึกๆ เลือก แล้วเดี๋ยวไปดูคำทำนายกัน คนที่เลือกอันที่หนึ่ง หมายเลขประจำตัวคือหมาย หมายเลขหกค่ะ หกไม้เท้า พูดถึงความรัก พูดถึงการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งที่รัก พูดถึงชัยชนะสำหรับคนที่เอาชนะใจตัวเองได้ คนที่มีชื่อเสียง มีเสน่ห์ คนที่ใช้ชีวิตแตกต่างจากผู้คน เพราะฉะนั้นเลขหกหนึ่ง เป็นเรื่องของความรัก ความรู้สึกดี ความรู้สึกชื่นชม ชื่นชอบ มันไม่เชิงเสน่หาอย่างเดียว แต่ว่าคนจะรักคุณเพราะว่าคุณเก่ง คุณเอาชนะใจตัวเอง คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง เชื่อมั่นในเป้าหมายความฝันตัวเอง คุณก็เลยเป็นที่รักของผู้คน คือเลขหกสำหรับตัวคุณนะคะ ต่อไป คนที่อยู่คุณพระ คนที่อยู่หมายเลขสอง คุณก็ได้เลขหกเหมือนกัน แม่หมอคิดว่ากองหนึ่งกับกองสอง ไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองอาจจะเลือกซ้ำๆกัน แต่หกอันนี้หมายถึงความเอ็นดู ความเมตตา การได้เจอจิตเดิมแท้ คุณได้หมายเลขหกคือคุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล คุณมี soulmate connection ของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรครอบครัวคู่รักที่ติดตามคุณมาณภพชาตินี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้ทำตามเป้าหมายความฝันที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก หลายๆคนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็สามารถที่จะ รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร คุณเป็นคนที่มีความเมตตาเอื้ออาทร มีสิ่งดีๆ มักจะสนับสนุนช่วยเหลือคนอื่น แล้วคุณจะไม่ติดขัดเรื่องของชีวิต เพราะว่าเป็นคนที่มีนะเมตตาติดตัวไปที่ไหนใครก็รักใครก็เอ็นดู เพราะคุณเคยทำสิ่งนี้ไว้ ของคุณก็เลขหกเช่นเดียวกัน สำหรับใครที่เลือกใบที่สามของคุณได้เลขแปด แปดเหรียญค่ะ บอกเลยว่าคน กองนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ส่วนตัว เป็นคนที่อึดอดทนพยายามมากๆ เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวอาจจะโสดนาน แต่เป็นคนที่จะร่ำรวยเงินทอง ไม่ใช่แค่มีชื่อเสียง คุณอยาก คุณสามารถปลีกวิเวกได้ ไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียงเงินทองเท่าไร คุณจะไม่ได้ยึดติดกับสิ่งนั้น เพราะคุณมีพรสวรรค์ประจำตัว เป็นคนที่มุ่งมั่นพยายามมีทักษะเฉพาะตัว เป็นคนที่มีสมาธิมากๆ มุ่งมั่น มุ่งหน้ามุ่งตาทำในสิ่งที่อยากจะทำ คนอื่นอาจจะเบื่อหน่ายในเส้นทางนี้ แต่คุณจะทำมันจนสำเร็จ แล้วเป็นคนที่จะมีกินมีใช้ไปตลอดนะคะ หมายเลขแปดได้ทำมาค้าขึ้น อาชีพธุรกิจการค้าการงานประสบความสำเร็จ แล้วหมายเลขแปดอะในเรื่องของจิตวิญญาณก็คือคนที่มีเซียน เซียนแปลว่าความสามารถเนาะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว หรือมีพรสวรรค์ติดตัวที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิตตัวเองและผู้คนได้แต่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยออกหน้าสื่อเท่าไหร่นะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบปลีกวิเวก แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัว แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าคุณเปิดร้าน เปิดทำธุรกิจอะไรอยู่ในตอกซอกซอยป่าเขาอะไร คนก็จะไปหาคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีเอกลักษณ์